คลิปนี้มาดูรุ่นใหญ่หน่อยครับ คันใหญ่คันใหญ่10 ล้อครับพี่น้อง อิสุเดก้าครับ หัวนี้ยกสูงแล้วนะ น่าจะเสริมลงเสริมแหนบเรียบร้อยแล้วมั้ง เป็น10 ล้อครับยางพัน8 น็อต โอ้ขัดสีกริบๆแล้วครับชุดหน้า นี่คิดว่าน่าจะยังไม่มีเจ้าของหรอกมั้ง นี่ครับใส่ชุดนี้ แหนบใหญ่มาก ช่วงล่างครับ ประมาณนี้พี่น้อง ไฟก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้ครับ ไฟ ชุดข้าง เป็นหัว10 ล้อครับนี่หัวใหญ่ อันนี้ภายในครับ เนี่ยดูความเรียบร้อยความสะอาดหน่อย คอนโซลสะอาดดีครับ เรียบร้อยไม่มีรอยเจาะรอยแตกนะ ชุดคอนโซลหน้า พวกเกะวางเอกสารครับนี่ ขัดทำความสะอาดก็เลี่ยมครับ น่าจะเป็นหัวญี่ปุ่นเลยครับ พี่น้องด้านบน ขัดทำความสะอาดหน่อยก็เลี่ยมครับ เบาะก็เดี๋ยว ถอดไปหุ้มครับเบาะ อันนี้เป็นสี อะไรสีฟ้าทะเลบ่ เขาเรียกว่าสีฟ้าทะเลไหม มันออกน้ำเงินฟ้าฟ้าครับ แต่กระบะยังไม่ได้ทำนะกระบะยัง ไม่ได้ขัดอะไรครับ แต่เหล็กน่าจะ เสร็จแล้วน่าจะเชื่อมเสร็จแล้วทั้งเสาทั้งฝาข้าง ทั้งพื้น ชุด หม้อลมเบรก น่าจะเป็นลูกใหม่เลยครับ น่าจะใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ชุดลูกสูบ นี่ครับตัวจาม น่าจะเปลี่ยนใส่ใหม่ให้หมดครับกรองทำสีช่วงล่าง ทุกอย่างครับ ประมาณนี้นะพี่น้อง เห็นเครื่องไหมตรงนี้ มีเครื่องครับ มองเห็นไหม โอ้มันยกหัวหรือยกไม่ไหวแล้วมั้ง น่าจะเป็น175หรือ185นี่แหละแต่น่าจะไม่ใช่เครื่อง195ครับไม่ใช่เพราะว่าฝามันจะเป็นนูนๆครับ ไม่ใช่ฝาแบน ล้อครับ เผื่อท่านใดมองหาอยู่รถคอก เอาไปไว้ใช้งานครับ ขนอ้อย ขนข้าวครับ รถคอกสูงการเกษตรนะพี่น้อง คันนี้ไม่ใช่ดัมนะครับ เป็นรถคอก ดูงานเชื่อมครับ ประมาณนี้ครับ น่าจะยังไม่มีเจ้าของนะ พี่บอยก็ไม่อยู่ด้วยอยู่แต่ช่างเชื่อม ถังน้ำมัน ประมาณ200 ลิตรครับถึงอยู่ นี่ครับ ฐานคสีเทียม เรียบเลยครับ เสาก็กว้างประมาณ50หรือมั้งความกว้าง50หรือมั้ง50 60นี่แหละ สูงประมาณสัก1.8 เมตรได้ครับ ความสูง1.8 เมตรถึง2 เมตรครับ ประมาณนี้นะครับเหลืออีกหลายคันครับเดี๋ยวพาเดินดูอีกหลายคัน เดี๋ยวให้เบอร์โทรครับเผื่อท่านใดสนใจ สักครู่ครับ นี่ครับเบอร์ครับ โอ้บอยเซอร์วิสนะครับ ตามเบอร์นี้เลย